ไปที่ rca อาหารเป็นพิษอ้วกออกเป็นเลือดตอนนั้นก็แอบน้อยมากต้องต่อแถวใหม่ ข้างล่างอาจจะจอยม่วนซืนมาก ฮัลโหลทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Makeup Story พบกับลูกตาอีกแล้วนะคะ เราจะมา Makeup Story เรื่องไปสงกรานต์ rca ครั้งแรก เป็นยังไงบ้าง <coughs> โอ้ยทุกคนคือจะบอกว่าเราเพิ่ง ไอสองรอบแล้ว <laughs> ก็คือตานะคะเพิ่งหายไข้มาแบบเมื่อไม่นานนี้เองนะทุกคนแล้วก็มาอัดเหตุการณ์นี้ให้ทุกคน ฟังกันเลยนะคะ แบบเหตุการณ์สดๆร้อนๆเลยนะคะ ซึ่งตาก็ได้ไป rca ในช่วงสงกรานต์ครั้งแรกเป็นการเปิดประสบการณ์ที่บอกเลยว่าที่ใหม่จริงๆสำหรับเราเพราะว่าตั้งแต่ 24 ปีมาเนี่ยอายุเท่านี้นะคะ เราก็เพิ่งได้ไปครั้งแรกจริงๆ แม้ว่าเราจะได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมานานแล้วก็ตามก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้จะเป็นการเล่าแบบประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ทุกคนเราไม่ได้ดิสเครดิตหรือว่าแบบว่าร้านหรือไปเที่ยวที่นี่แบบร้านนี้ดีร้านนี้ไม่ดีหรือว่าอะไรยังไงนะทุกคนเหมือนเป็นการมาเล่าให้ฟังเนาะเผื่อแบบมีบางคนยังไม่เคยไปเหมือนเราอยากรู้ว่า rca มันแบบเป็น feel ไหนประมาณไหนยังไงนะคะ ก็ถือว่ามาร่วมฟังไปด้วยกันนะ ถ้าใครจะไปแบบที่ rca อะทุกคนต้องเตรียมเงินค่าเข้านะคะ เราไป2ร้านร้านแรกที่เราไปที่ประมาณ 600 บาท ซึ่งถูกที่สุดแล้วจากที่เพื่อนเราบอกนะ ในร้านก็ถือว่าคนเยอะอยู่พอตัวนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แออัดมาก เข้าไปในร้านนี้นะ จะเป็นคนไทยซะมากกว่าที่เราเห็น จะไม่ค่อยเห็นต่างชาติ ซึ่งเห็นก็เห็นน้อยมาก คือเราแทบจะนับเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลยอะเรื่องหน้าตาเราก็มองว่าอยู่ที่ว่าตรง type ของใครแต่ละคนหรือเปล่า อย่างเราอะเราก็อาจจะแบบเฉยๆ เพราะว่าไม่ใช่ type เราเท่าไหร่นะ เครื่องดื่มเครื่องอะไรนี้เนาะสำหรับร้านแรกที่เราไปนะคะ ก็ถือว่าถูกมาก เราไป 3 คนใช่ไหมหารกันกับเพื่อนประมาณ 160 กว่าบาทที่หารกัน บรรยากาศร้านทำนองเพลง เราคิดว่าส่วนใหญ่ทุกคนอาจจะอยากรู้ในส่วนนี้มากกว่าในส่วนของคนหรือเปล่า ก็อย่างร้านนี้นะคะ ก็สนุกเพลงเนี่ยมันยังเป็นเพลงที่แบบเต้นโยกเยกโยกโยกไปได้ คือมันสนุกในระดับหนึ่ง และเราชอบตรงที่แบบเขามีแบบทุกครั้งที่มันถึงช่วงเพลงที่มันเหมือนจะเป็นฮุกหรือเป็นอะไรสักอย่างอ่ะ มันจะมีการสาดน้ำ แบบกระจายแบบเต็มทั่วเลย คือมันสนุกมาก มัน joy สุดๆ แล้วเพลงเขามันแบบเป็น EDM แต่ว่าข้อเสียของเวลาเขาสาดน้ำแบบเยอะมากๆหน่อยก็คือ เวลาเพื่อนๆกินเครื่องดื่มอะไรเงี้ยเขาจะให้มาเป็นกระป๋องเนาะร้านนะคะ คือในช่วงสงกรานต์เนี่ยเราเห็นสังเกตมาที่เราไปสองร้านนะคือเขาจะเป็นกระป๋อง ให้นะคะ แล้วก็สามารถขอเป็นแก้วได้ แต่ส่วนใหญ่คนก็จะไม่ได้ขอเป็นแก้วสำหรับคนที่เขามางานบ่อยๆ ซึ่งเราไม่รู้เราก็ถนัดกินกับแก้วใช่ไหมแล้วก็มีทั้งแบบใส่แก้วแล้วก็อยู่ในกระป๋อง แล้วค่ะในเวลาที่เขาเปิดน้ำมาทุกคนสมมุติเนี่ยนี่คือแก้วนะ คือมันก็จะแบบน้ำก็จะปุ๊บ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 ใส่จนแบบเครื่องดื่มของเรานะคะ ก็คือแบบว่าจืดชื่อไปหมดเลย ใครไปเที่ยวสงกรานต์ที่ rca เราพูดเลยนะ โอกาสเมาน้อย เพราะว่าเครื่องดื่มคือ จืดสนิทแบบสนิทเลย ก็ดีเวลาแบบไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็จะได้แบบว่าอย่างน้อยก็คือ ป้องกันตัวเองได้แล้ว เพราะว่าเราไม่เมานะทุกคนข้อเสียของร้านนี้นะก็คือโต๊ะมันจะแบบ น้อยเล็กน้อยจัดจริงภายในร้านเนี่ยเขามีร้านขายของกินหรืออะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าตาลไม่ได้ซื้อนะคะ แต่ว่าตอนช่วงที่ตาลไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยตาลก็จะได้ยินคนพูดถึงเหมือนกันว่าเอ้ยร้านนั้นดีอร่อยร้านนี้ไม่อร่อยหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าก็เราไม่ได้กินนะเราก็ไม่รู้นะคะว่าแบบเป็นยังไง แต่ชอบตรงที่ร้านนี้เนี่ยของกินจะอยู่โซนข้างในนะทุกคนจะไม่ได้แบบว่าอยู่โซนข้างนอกร้านหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เราก็รู้สึกว่าโอเคมาก แล้วเขาก็เหมือนแบ่งแยกโซนไปเลย ซึ่งโซนในงานนะคะที่เป็นแบบช่วงคอนเสิร์ตอะโซนคอนเสิร์ตอะก็จะเป็นโซนเปียก ส่วนโซนที่เป็นโซนอาหารก็จะเป็นโซนแบบว่าโซนแห้ง แห้งในระดับหนึ่งอะมันก็จะยื้อออกมาอีกนิดนึงทำให้ได้เปียกมากอะไรอย่างนี้ แล้วแบบวนๆไปๆมาๆนะ คือเขียนสคริปต์นะทุกคนเหมือนแบบอยากมารีวิวอยากมาเล่าให้ทุกคนฟังจริงๆว่าตอนไปกับ rca มันเป็นยังไงร้านแรกที่เราไปมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือ เราพยายามที่จะเล่าให้ทุกคนแบบเข้าใจมากที่สุดแล้ว เดี๋ยวจะพยายามแบบตัดต่อหรือพยายามแบบว่า เล่าให้มันเป็นระบบระบบมากขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน คือตอนนี้มันเหมือน feel แบบคิดอะไรได้ก็เล่าในจุดนั้นไปก่อนอะซึ่งวันแรกเราว่าเรา Amazing แล้วเรา enjoy กับการเที่ยวมากใช่ไหม แล้วคราวนี้เพื่อนก็ชวนของวันที่2ด้วยเนี่ยอีวันที่2เนี่ยเป็นวันที่ทำให้เราเกิดปัญหาเรื่องการไม่สบายของเราเกิดขึ้นนะคะทุกคนสำหรับร้านวันที่2ตาลย้ายไปอีกร้านหนึ่งเนาะเป็นร้านที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งที่แบบร้านหลายๆร้านจะมารวมกันปึ้งนั่นเองนะสำหรับร้านนี้นะคะ คือตาลพูดเลยว่าคนไปเยอะมากฟุกกะล่อนด้วยนะคะ คือจะบอกว่าฟุกกะล่อนตัวสูงมาก สูงมากแบบมากๆ คือเราเห็นก็คือแบบ ฮัลโหล อากาศข้างบนเป็นไงบ้าง <laughs> มันเป็นอย่างนั้นเลยทุกคนคือพี่เขาสูงมากนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบคุยอะไรกับพี่เขามากเนาะมีหลายคนมากที่เราเจอในวันนั้น อาจจะด้วยความที่มันเป็นวันสุดท้ายด้วยมั้ง แต่ว่าอันนั้นไม่ได้ประเด็นคืออะไร อันนั้นไม่ได้ประเด็นหลักของเรานะทุกคนประเด็นหลักของเราคือร้านนี้นะคะ เรารู้สึกว่าความประทับใจที่มีให้ร้านเนี้ย น้อยกว่าร้านก่อนหน้า อาจจะด้วยคนมันเยอะด้วยแหละมั้งเขาก็เลยแบบว่า บริการได้ไม่ทั่วถึงพอ อย่างแรกเลยคือเราอะ รอบนี้นะคะเราก็ไปกับเพื่อนเหมือนเดิมนั่นแหละไปด้วยกัน3คนแต่ว่าเราอะไปช้ากว่าแล้วคราวเนี้ย ดันติดปัญหาเข้าไม่ได้คือไม่รู้ทำไมเข้าไม่ได้อะ แล้วเราก็แบบว่าต่อแถวรอบแรกใช่ไหมก็เกิดปัญหา feel ประมาณว่านึกว่าแบบเข้าได้อะไรเงี้ยแล้วเราก็ เข้าไปนะคะ แบบเดินตุ๊ด เข้าไปผลปรากฏบอกว่าเข้าไม่ได้สุดท้ายโดนเด้งแถวโดนเด้งแถวออกมาตอนนั้นก็แอบนอยมากคือมันต้องต่อแถวใหม่แล้วคราวนี้กลายเป็นว่าพอเราโดนเด้งแถวอีรอบนั้นออกมาใช่ไหมคนที่อยู่ข้างเราต่ออ่ะ คือได้เข้าเว้ยคือกรณีของการได้เข้าที่แปลว่าได้เข้าแบบคนซื้อบัตรเข้าใหม่อ่ะ เรื่องเราแบบโอ้ไม่ก็เราต้องต่อแถวใหม่ <laughs> คือแบบชีวิตแต่เราก็ไปต่อแถวใหม่นะเพราะว่าเพื่อนเรารอในนั้นอะแล้วแบบตอนนั้นเราก็ติดต่อเพื่อนไม่ได้อะไรไม่ได้คือแบบ ตอนนั้นเราก็รู้สึกโมโหด้วยก็แบบว่าต่อแถวเอาแล้วกันแล้วแบบไอ้นี่ ยังมันต้องได้เข้าแล้ววะอะไรเงี้ยแล้วเราก็รอประมาณเกือบ20นาที30นาทีเราถึงได้เข้านะคะ ซึ่งก็ถือว่าใช้เวลานานมากแล้วคราวนี้เจ้าหน้าที่ก็คือแบบไม่สามารถบอกข้อมูลที่มันแบบถูกต้องดีๆให้ได้อะทุกคนคือเขาก็จะบอก feel ประมาณแบบว่าประตูนั้นเปิดเข้าประตูนี้เปิดเข้าประตูนั้นเข้าได้เข้าประตูนี้เข้าไม่ได้อะไรไม่รู้มันสารพัดสารเพคือตอนนั้นอะคนแบบโวยวายเรื่องนี้หนักมากเพราะว่าแบบ เขาไม่รู้ว่าต้องทำอะไรยังไงไงแบบคือต้องไปประตูไหนจริงๆอะไรเงี้ยตาลก็เป็นคนนึงที่แบบว่าไม่เข้าใจว่าตอนนี้คือ อะไรยังไงต้องไปทางไหน ทำไมแบบว่าถึงไม่ได้เข้าอะไรอย่างเงี้ยไม่สามารถบอกได้คือถ้าบอกมาว่าเข้ายังไม่ได้เพราะว่าคนมันเยอะเกินหรืออะไรหรือยังไงก็ตามอ่ะเรายังจะได้แบบอ๋อทำความเข้าใจว่าโอเคมันเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแต่นี่คือไม่มีการบอกอะไรอย่างนั้นเลยอ่ะแต่ถามว่าแบบสุดท้ายได้เข้ามาไหมก็คือได้เข้ามานะคะคือเราก็ได้เข้าตามปกติอะไรเงี้ยแหละ ค่าเข้าอยู่ที่800บาทต่อคนซึ่ง800บาทนี้นะคะเขาจะมีในส่วนของเครื่องดื่มแล้วก็ผ้าให้นะคะอย่างละ1ก็เป็นเซตที่เขาให้มาจากราคานี้นั่นเองนะคะก็จ่ายตามสแกนอะไรนี้ได้ตามปกตินะคะแล้วเขาก็ให้ของมาสำหรับร้านนี้นะคะก็คนเยอะมากแน่นมากเพลง ดีมากในช่วงที่เราเพิ่งเข้าไปใหม่ๆนะทุกคนคือแบบ เที่ยวร้านเหล้าหรือร้านแบบเครื่องดื่มร้านตอนกลางคืนอะแต่ว่ามี ช่วงสงกรานต์มีน้ำมาให้เราสาดเล่นอะไรอย่างงี้มันเป็นอย่างนั้นเลยสนุกจอยมากม่วนซืนฝุดๆนะ แบบเขาก็เชิญแบบนักร้องดังๆหลายๆคนมาอะไรเงี้ย เราก็แบบโอ๊ยชอบมากสนุกมากไปแล้วเราทัน วงนักร้องนะคะก็จะมีพี่แจ๊สนะคะแจ๊สชวนชื่นชลอตแม็กซีนแล้วก็มีในส่วนของไทม์ไทยด้วยเพลงคือดีมากส่วน เครื่องดื่มที่เราได้มาเราชอบมากเลยทุกคนคือเราไม่แน่ใจว่ามันยี่ห้ออะไรอ่ะมันกระป๋องสีดำๆแล้วก็จะมีสีแดงๆชมพูชมพูแซ่บๆแซมๆคือเป็นแบรนด์ที่อร่อยมากคือถ้าให้นับน้องคือเบียร์นะทุกคนแต่ว่าเป็นเบียร์ที่อร่อยมาก เราแบบ enjoy กับการกินเบียร์รอบนี้มากของวันนี้แต่ว่าเขาให้มากระป๋องเดียวเนาะนี้นะคะก็เขาจะมี2โซนเหมือนกันแต่ไม่แน่ใจว่าคือนับเป็นโซน VIP เนี่ยตรงโซนไหนอะไรยังไงนะมีโซนข้างล่างหลุมลงไปกับโซนข้างบนที่เป็นเนินขึ้นมานะคะก็ตาลก็ได้ลงไปทั้งโซนล่างแล้วก็อยู่โซนบนเนาะในส่วนของโซนล่างนะคะตาลจะบอกว่าแออัดมากคือถ้าไม่มีโต๊ะเนี่ยแออัดมากๆคือเดินไม่ได้เลยคือเราช่วงที่เดินหาเพื่อนเราก็เดินลงหาข้างล่างเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าไอ้โซนที่เพื่อนอยู่อ่ะมันมีใดขึ้นลงไหมอะไรเงี้ยขนาดเพื่อนเราเป็นคนแบบชอบจอยหรือว่าชอบไปเจอคนอื่นอ่ะทุกคนเพื่อนยังแบบไม่อยากเดินลงข้างล่างเลยเพราะเพื่อนบอกว่ามันแน่นมากมันหายใจไม่ออกมันเดินไม่ได้ อาจจะด้วยความสูงพวกเราด้วยเพราะว่า <laughs> เรามันก็แก๊งสเมิร์ฟอยู่พอตัว160ไม่เคยเกินจากนี้เนาะเราก็เลยแบบว่ามันหายใจไม่ออกอ่ะทุกคน ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยจอยชั้นล่างถ้าเพื่อนๆแบบมีที่โต๊ะหรืออะไรเงี้ยข้างล่างอาจจะจอยม่วนซืนมากคือมันม่วนกว่าข้างบนมากเพื่อนๆลองนึกนะมีถนนทางเดินยาวไปใช่ไหมแล้วก็มีโต๊ะข้างๆสองฝั่งแล้วเรานั่งแค่สองฝั่งเนี้ยแล้วมันก็เป็น feel แบบ มันก็จะมีความโล่งๆหน่อยเนาะด้วยความที่ว่ามันต้องเว้นที่ให้คนเดินได้ด้วยอะ แล้วก็เลยรู้สึกว่า ข้างล่างอะถ้าแบบมีโต๊ะอะมันจะม่วนซืนกว่ามากบนเนี่ยคือแบบว่า จะไม่ได้ม่วนขนาดนั้นเพราะว่าพื้นที่มันเหลือคือมันเหลือเกินอีกข้างล่างถ้าแบบว่าให้นับก็คือแน่นเกินหาความพอดีไม่เจออย่างที่เราบอกไปเนาะถ้าแบบมีคนที่ไปช่วงแล้วมาดูคลิปเราก็น่าจะรู้ว่าชื่อร้านอะไรเรื่องเล่นน้ำเนี่ยก็จะมีแบบให้เล่นน้ำแหละ แต่ว่ามันจะไม่ได้เหมือนร้านแรกที่แบบว่าเป็นฮุกจังหวะแล้วจะมีเทน้ำปัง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 ลงมาใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็น feel เหมือนแบบเหมือนด้วยกันเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ไม่เป็น feel แบบสาดน้ำตุ้มตามอะไรอย่างงี้เนาะแต่เป็น feel แบบสาดเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้คือแบบมีความเล่นแบบเน้นกินเน้นเต้นกัน <laughs> รู้สึกอะสาดค่อนข้างจะแบบน้อยหน่อยตัวร้านก็จะประมาณนั้นนะคะแล้วเหตุการณ์อีกอันหนึ่งที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะกับเพื่อนเราเนาะที่เราบอกไปเมื่อกี้นะคะเรื่องร้านอาหารที่อยู่ข้างนอกจากตัวร้านผับร้านอะไรเงี้ยที่แบบว่าทำออกมาอีกนะคะ ก็ เพื่อนเราก็ได้มีการแบบกินอาหารกินข้าวอะไรอย่างงี้ก่อนกลับนะคะ เขากินกัน3คน เราไม่ได้กินเพราะว่าเราไม่หิวนะทุกคนที่มีปัญหาเนี่ยคือ2คนเพราะว่าน้องอีกคนนึงเนี่ยเขาสั่งเป็นในกรณีของไข่เจียวก็ไข่เจียวก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรคนที่กินคนนั้นนะแต่ว่าเพื่อนเรานะคะที่กินเป็นกรณีของข้าวกะเพราไข่เจียวดันมีปัญหาก็คือเหมือนเป็นอาหารเป็นพิษขึ้นมา คนที่สั่งข้าวกะเพราไข่เจียว2คนอาหารเป็นพิษทั้งคู่แล้วเป็นหนักมากคือเพื่อนอ้วกแล้วก็อ้วกออกเป็นเลือดไข้สูงประมาณ 38-39 องศาคือแทบจะต้องเข้าโรงพยาบาลเลยพอเรามานึกถึงตอนเหตุการณ์ตอนนั้นก็คือร้านอาหารที่เพื่อนเราสั่งใช่ไหมคะคือนอกจากอยู่ข้างนอกแล้วใช่ไหมคือมันติดถนนนะทุกคนมันติดถนนทั้งถนนทางเข้าก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยและอีกส่วนเมนหลักเลยที่เราเห็นกระทะที่ทำกะเพราเนี่ย ก็คือเปิดไว้อาจจะด้วยความที่แบบว่าถ้ามีคนมาสั่งของกินอย่างเงี้ยเขาจะได้ตักได้แบบสะดวกสบายเลยใช่ไหมแต่ประเด็นคือมันเปิดโล่งแล้วเป็นอาหารที่ทำทิ้งไว้อะทุกคนมันไม่เหมือนไข่เจียวที่เขาค่อยๆเจียวค่อยๆทำแล้วก็เอามาเสิร์ฟใหม่ใช่ไหมมันก็จะไม่เหมือนกันคิดว่าอันนั้นอะเป็นเมนหลักๆเลยนะของกรณีของเพื่อนเรานะคะเพราะฉะนั้นแบบว่าถ้าเพื่อนๆแบบได้มีโอกาสไปช่วงสงกรานต์นะคะก็อยากให้ระวังเรื่องนี้หน่อยเนาะอาหารการกินเนี่ยก็แอบน่ากังวลเวลาเราไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยนะคะก็ให้ดูดีๆว่าแบบเป็นยังไงไม่งั้นจะเป็นแบบเพื่อนเราได้ส่วนอีกเรื่องนึงนะคะจะเป็นของตาลเองหลังจากที่ไปเที่ยว rca มาสิ่งที่ตาลได้รับกลับมานอกจากความสนุกสนานร่าเริงและได้รู้จักกับคนใหม่ๆนะคะก็คือการที่ตาลเป็น <laughs> ไข้หวัดและเราคิดว่ามันน่าจะเป็นกรณีไข้หวัดใหญ่ด้วยนะทุกคนคือตาลอะเป็นไข้เนี่ยประมาณ 3-5 วันคือตอนนี้ตาลยังไม่ได้หายดีเลยนะตาลมาเล่าอะแต่ว่าตาลก็รู้สึกว่าอาการตาลดีขึ้นเยอะมากแล้วในระดับหนึ่งนะคะตอนแรกที่ตาลเป็นเลยอะคือตาลอะอาจจะด้วยความที่เราพักผ่อนน้อยด้วยแล้วก็ไปโดนน้ำโดนฝนอาจจะทำให้เราแบบว่า ป่วยได้อะไรได้แต่บังเอิญว่าแบบว่าที่เราป่วยเนี่ยเราป่วยนานมากซึ่งถ้าเป็นไข้ปกติอะเราอะ หายจริงๆแค่นอนพักผ่อนวันเดียวนอนพักผ่อน2วันอย่างเงี้ย เราก็หายแล้วแต่ว่าเนี่ยคือเราป่วยหนักมากเราไอเราตัวร้อนไข้สูงมาก39องศาเราก็ลองเช็คในแบบว่า ในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างงี้นะคะว่าเราเป็นอะไรยังไง ผลปรากฏก็คือเราเป็นไข้หวัดใหญ่ <laughs> แต่เราไม่ได้ไปหาหมอนะอันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะคะแต่ว่าเราดูจากอาการพอเช็คแล้วก็คืออาการประมาณนั้นเลยนะคะแต่ว่า ถ้าแบบให้คิดในแง่ดีหน่อยเราก็อาจจะเป็นไข้หวัดเฉยๆก็ได้นั่นเองนะทุกคนซึ่งปัจจุบันนี้ตาลก็ดีขึ้นแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้หายดีนะไม่แน่ใจว่าแบบพอช่วงตัดเสร็จจะเป็นช่วงแบบหลังจากนี้ไปอีกประมาณกี่วันนั่นเองนะทุกคน เล่าเรื่องของผมก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะทุกคน ก็ไม่แน่ใจว่าแบบ พอเล่าไปแล้ว <laughs> เพื่อนๆจะ get feel หรืออะไรยังไงบ้าง คือมันเป็นประสบการณ์ใหม่จริงๆทุกคือเราแบบตื่นเต้นจริงๆนะ คือที่เห็นเราแบบเล่าแบบ อาจจะมีความวกวนหรือแบบอะไรยังไง คือเราตื่นเต้นมากหนึ่งวันพันเหตุการณ์เกินอะคือ ทั้งตื่นตาตื่นใจแบบ ไปเที่ยวแบบอะไรอย่างนี้ แล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่โดยการที่เพื่อนป่วย เราป่วย ทุกคนป่วย คือเราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยเราอยากเล่าให้ทุกคนฟังจังเผื่อแบบบางคนยังไม่เคยไปแล้วแบบจะได้เป็นการตัดสินใจนะคะ ซึ่งเรารู้สึกแบบ มันตื่นเต้นจริงๆที่เราเอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะ สำหรับเรื่องสงกรานต์ที่เอามาเล่าให้ทุกคนฟังก็จบประมาณนี้นะคะ มาเล่าหรือมาบ่น <laughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามาเล่าหรือมาบ่นนะทุกคน แต่ว่าถ้าแบบว่าเพื่อนๆชอบก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ หรือว่ามากดไลค์กด subscribe ไว้รอดูคลิปถัดไปได้นะทุกคนสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับเมคอัพของเราลุคก็ ประมาณนี้ ดู clean เนาะ <laughs> แล้วแบบผมเราก็แบบ มันตีโป่งอะไรขนาดนั้น <laughs> ปกติเรารอดนี้ไปนะ ก็ไม่ได้แบบตีโป่งขนาดนี้นะทำไมรอบนี้ตีโป่งจังวะ พยายามจัดอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยเราแบบพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาเนี่ยคือพยายามจัดผมนะเนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะมันตีโป่งมากเลยอะ่ะ ไม่รู้ทำไมไปตีโป่งอะไรขนาดนั้น ก็เอาเป็นว่าสำหรับ Make Up Story ของเราใน EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
I just want you to love me.